นี่คือบรรยากาศยามเช้าครับ ที่เราจะมาดูกับดักหนูเมื่อคืนก็ได้ไปแล้วครับ เดี๋ยวเรามาดูตอนเช้าครับ พรานไอเขาพามาครับ เพราะว่าเขารู้จักที่ครับ ไปครับ ดูครับตอนเช้า
พูดแล้วสาม
นี่เป็นรูครับ เขาน่าจะอยู่เยอะครับ
Yes!
ดูกองดินเขาครับเต็มเลย เมื่อเมื่อตอนเย็นก็ได้ตรงนี้ครับ ตัวหนึ่งใส่กับดักยังไม่เสร็จเลยครับ ยังไม่มืดเลยครับ โดนแล้วเดี๋ยวเรามาดูตัวนี้ครับกับดักตัวนี้
เรากู้มาแล้วสามหลังเลย กู้มาแล้วสามอัน
บรรยากาศครับพระอาทิตย์กำลังขึ้นครับ สวยมาก อ้าวว่าไงครับ โดนนะครับ
Oh no!
โดนนะครับ โดนนะครับ อีกตัวหนึ่งครับ
กำลังสวย
ตัวกำลังสวยนะครับ โอเคครับอือน่าจะเยอะครับรุ่นนี้ เดี๋ยวเราไปดูตรงนั้นต่อครับ จะได้ไหมครับ เข้าไปแล้วครับ นี่เขาเรียกอะไรนะอีทุบ โดนอีทุบไปแล้วครับ เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้ครับเขาน่าจะอยู่เยอะครับ ตรงนี้พระอาทิตย์กำลังจะออกครับ สวยมากครับ เรามาดูตรงนี้ครับว่า
อยู่เหมือนเดิม
อ้าวเหมือนเดิมครับตรงนี้ ไม่เข้าครับ
เก็บ เก็บคน
เก็บครับ เหมือนเดิมครับตรงนี้ ตรงนี้ไม่เข้าครับ
น้องเอ้ยจบ
อืมไปครับ ตอนนี้เราก็ได้เสร็จภารกิจอีกที่หนึ่งนะครับ เขาน่าจะอยู่ตรงในสวนตัวนี้ครับที่ติดเมื่อกี้
ដាក់ប្រេង
อืม
เราลองดูนี่ให้รุ่นนี้เป็นเต็ก
อืม นะครับ
ไปอีกไม้หนึ่ง
ไปอีกจุดหนึ่งครับ ที่ที่หนึ่ง
เออเราพลาดหนี
อืม ตกลงมันครับ ตกลงมัน ตกลงมันครับ โอ้โห
ไปโต
อากาศหนาวมากเลยครับตอนนี้ เย็นเยือกเลยครับ กินเหล้าขาวแก้มหนูนาครับ นี่ครับ ของหาได้หากินครับ นี่ครับ นกกระปูด ก็ได้ครับ โอ้โหพระอาทิตย์กำลังขึ้นครับ เดี๋ยวเราไปดูอีกจุดหนึ่งเดี๋ยวเราจะถ่ายครับ
นี่เก็บตราแกนอฟีเด
มาอีกจุดจุดหนึ่งครับเมื่อคืนก็นกกระปูดติดแถวนี้ครับ นี่มาอีกจุดหนึ่ง จุดตรงนี้เมื่อคืนได้สองตัวครับตอนเช้าเรามาเนี่ย
อยู่ห้อยนี่อยู่ฮะ
เอาเลยครับ
เอาเรื่องอะไร
เอา อันนี้โดนครับ โดนสกายเล็บครับ ยังไม่ตายครับโอ้โหรุ่นเดียวกันเลยครับ
จะมากัดนะ
เออรุ่นเดียวกันเลยครับ อืม มันจะกัดเชือกขาดครับ
Yes!
รุ่นเดียวกันครับโอ้โห วันนี้หมานมากครับวันนี้
Yes!
วันนี้สุดๆครับวันนี้ครับ ยังไม่ตายครับ พันไอครับ
Wow.
ของพันไอทำงานครับ โอเคครับ ต่อครับดูต่อ ไม่โดนครับ
ชื่อมัน รุ่นรุ่นน้องเจ้าเนาะ
อืม ตัวนี้ไม่โดนครับ ชุบไม่โดนแต่คนเกือบจะโดนครับเมื่อกี้ เดี๋ยวดูตรงนี้ต่อ ตรงนี้วางเงียบครับตรงนี้ ไม่โดนครับตัวนี้ไม่โดน
ได้เจอที่โนตหมดอะไร
โอ้โหตัวนี้เดือยเข้าลึกเลย เดี๋ยวผมมาดูตรงนี้แป๊บนึง ตอนกลางวันมองไม่ค่อยจะเห็นทางมันนะเพราะว่ามันหายากครับตอนกลางคืนเห็นเห็นทางชัดเลย เมื่อคืนตรงนี้มันเอาแต่เหยื่อไปกินครับ มันดึงเหยื่อไปกินครับแต่ไม่ดีด ไม่ดีดเลยครับวันนี้ เมื่อคืนเขาดึงเหยื่อไปกินครับเมื่อคืน
งานงาน
ดูอีกที่ครับสุดท้ายครับโอ้ยังครับเหลืออีกสองคันครับอยู่ตรงนี้อีกคันหนึ่ง ว่าไงครับ ไม่ทำงานครับ โอเคครับ
ชมบรรยากาศไปก่อน
ชมบรรยากาศไปด้วยครับ
เป็นตำเย
รอบครับต้นตำแยครับไม่กลัวครับ ลุยอย่างเดียวครับรุ่นนี้ โอเคครับเจอกันคลิปหน้าครับ